สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะวันนี้เมย์มาชวนทำตำตีนไก่หมูยอค่ะตำเกาเหลาตีนไก่หมูยอเนาะ มะละกอใส่นิดเดียวก็พอค่ะ จะได้หน้าตาแซ่บๆแบบนี้ วิธีทำก็ไม่ยุ่งยากนะคะเราไปทำพร้อมกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะวันนี้เมย์ชวนทำเกาเหลาหมูยอตีนไก่นะคะคุณผู้ชม นี่ค่ะเราก็จะมาเริ่มจากตำพริกนะคะ นี่เมย์ใช้เป็นพริกแดงนะคะแช่ฟิตไว้นะ แต่ว่า ก็รสชาติเผ็ดหอมเหมือนพริกสดแหละค่ะ ตำพริกได้ที่แล้วก็จะใส่มะเขือเทศนะคะ ใส่มะนาว มะนาวน้ำเยอะนะก็จะไม่ได้บีบ ใส่หน่อไม้ค่ะคุณผู้ชม ใส่น้ำปลาร้า ใส่ผงชูรสนะคะ ใครไม่กินไม่ต้องใส่นะ ใส่น้ำตาล วันนี้ใช้เป็นน้ำตาลทรายนะคะ ใครจะใช้น้ำตาลทรายหรือน้ำตาลปี๊บก็แล้วแต่เราเลยนะ วันนี้เมย์ใช้น้ำตาลทรายแดง โฟกัสไหม โอเค ก็ตำพอเข้ากันนะคะ จากนั้นก็จะใส่มะละกอลงไปค่ะ นี่ ใส่ตีนไก่กับหมูยอที่เราลวกไว้นะคะ นี่ค่ะ จากนั้นเราก็จะใส่ผักชีใบยาวนะคะ หั่นใหญ่ๆแบบนี้ค่ะ นี่ค่ะคุณผู้ชมเท่านี้เรียบร้อยเลย นี่ค่ะ เดี๋ยวเรามาตักใส่จานเสิร์ฟกันนะคะ คุณผู้ชม ตำเกาเหลา นะคะ ตีนไก่หมูยอของเมย์ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ หน้าตาน่ากินไหมคะคุณผู้ชม ง่ายๆแซ่บๆนะคะคุณผู้ชมลองทำดูนะคะ ก็จะได้เมนูที่อร่อยแซ่บๆแบบนี้เลยค่ะ นี่ค่ะ ถ้าชอบคลิปของพวกเราเมย์ฝากกดแชร์กดไลค์กดติดตามช่องครัวเมย์เพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้เมย์ต้องลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ